สวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากเลิกแล้วพี่น้องครับมาแล้วบัดนี้โอ้ยโซเลกันคือมวนเถอะเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยใส่ละสิ้นสองขีดนั่น
อันนี้
เตี้ยอีหลีติเดี๋ยวนี้เว้าเว้าอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
สองขีดนี่ครับ
เอา เอาผู้ใดครับนั่น
เปิดไฟที่เราจังสิเห็น
กระบวนชัยใจ
ผมเปิดไว้ติโอ้
อืม
กระบวนชัยใจ
โอ
นี่เห็นบ่บานเห็น้บ่บาน
อันนี้ตัวไหนพี่มาหาข่อยดูดูนั่น
ไปอ่ะ
ป่านกมลชัยป่านกมลชัย
เมียข่อยเมียเมียข่อยเมียข่อยเมียข่อย
โทรหาข่อยสามเที่ยสี่เที่ยแต่ละมื้อ
ยังโทรอยู่ติเมีย
บอกเมียแหน่
อ้าวอาจารย์โจสักกลินเข้ามาตัวนี้มื้อนี้สวัสดีครับผมโอ้อยู่น้ำกันเบิดมือหัวแต่ท่วงนี่ละ
โจเองไม่ใช่อาจารย์
โจเอง โจเองนะ
อาจารย์โจบ่ได้มาแต่ว่าโจมาเอง
อืมโจโจเอง
โจเองโจจักรินฮะ
โจ
เอาบ่
อำนวย
โจไงจะใครล่ะ
เออโจไงจะใครล่ะ
อืม โอ้
อำนวยสินครับ
เอาเอาเอามาแล้วครับนี่ครับทีมงานซอยจูเฮาครูเอบ่กินเนื้อปานใดอ่ะ
ไม่กินเนื้อไม่กินเนื้อ
อืมอืมบ่เป็นหยังจ้ะ
ทีมงานพี่ปอบ
อืม
บัว
เดี๋ยวข้าวเลย
เนี่ย
ครูเอเราบ่เราบ่กินเนื้อ
เดี๋ยวผมเฮ็ดแจ่วมาก็ได้
โอ้ครับมาทางพี่ให้อาจารย์ไตเราซอยเพราะเรามักซอยได้อาจารย์ไต
ซอยอยู่บ่
แม่จะกินดิบอยู่ติ
ซอยซอย
ใครนอน
เอาเห็นไปเห็นมันแล้วล่ะ
โต
แต่เก่าเฮาบ่ซอยเด้
นี่เลยเตี่ย
ยุบเป็นตอนบัก
อืมพระเอกเขมจะกินเนื้อบ่เฮ้อลืม
ข่อยบ่กินดิบ
เจ้าบ่กินได้เนื้อเนาะ
กินดิบข่อยบ่กิน
โอ้บ่กินดิบกินแต่เอ็น
กินแต่เออ
คันเอ็นนี่คือเฮาสิต้มไปเปื่อยอะนะเออ
แม่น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 
เอายังละซอยนี่บ่
ไปยังไฟ
เอาเอา เอาเทออกไหมพ่อ
เอากำปั้นนี่ซอย
เพิ่นไปเอามีดอยู่เออนะครับมามาพี่น้องมาผู้ใดสิมากินเนื้อกินซีนน้ำกันโอ้เขาเบิ่งห้องเก่าเจ้าของเนาะ
มีคนอยู่ก็เลยไม่กล้าเข้าไปดู
อ๋อ บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนของครูเอ
อยู่นี่อยู่นี่ได้ประมาณห้าหกเดือนมันไม่สนุก
อืม
ไปอยู่นู่นเนาะแม่เนาะข้างในกับเด็กน้อยพุ่น
เนี่ย ถ้าแม่อยู่นี่
อ๋อ
ห้องที่เขาแต่งตัวตรงข้างหน้าน่ะ
อยู่นี่มันเป็นส่วนตัวดีมันแม่นบ่
ไม่รู้ไม่ชอบ
แต่มันไม่สนุก
บอลบ่เห็นเด็กน้อยคือเสือจุ่มนี่เป็นจุ่ม
เด็กน้อยอยู่พุ่น กูจะนอนอยู่กับ
อ๋อ
ของผู้ใหญ่นี่
เด็กน้อย
ครับครับครูเอเพิ่นเคยอยู่นี่หาประมาณห้าหกเดือน
นอนกับพวก ความ
มีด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 
นะครับ ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ท้องนะครับเพิ่นมาอยู่นี่นะครับเพราะเพิ่นเพิ่นท้องได้ห้าหกเดือนมันก็ไปคลอดอยู่
นี่ผัวคอยไม่ได้ผัวคอย
<laughs> ใส่ผัวเจ้าน่ะโอ้ว้ายอันนี้บ่ผัวนั่นไปหาเว้าหาว่าอะไรเว้าบาป
ได้ยินว่ากูเอง
จ้า
ผัวข่อยกับผัวเจ้าคือกันเนี่ย
เออผัวก็ผัวเต่า
อืม ปาดนี่ครับพี่น้องครับ
ผัวเขา
เนื้อใหม่ๆสดๆแต่ว่าคันมีกระทะไฟฟ้าเนี่ยเนาะลวกจิ้มเนาะ
จะบ่ไปไกลกว่านั้น
ลวก
เอามีอยู่ด้วยล่ะอัน
อู้ลวกจิ้มนี่แซ่บเด้
อันเข้าเจ้าบ่ทันได้
โอ้บ่ทันได้เอาล่ะ
ตัดสินนั่น
โอ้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 
โอ้เอาได้จับฉลากบ่ก็เดี๋ยวนี้
ลองกันบ่
อ่ากรณีจับสลากนี่คือคือมันดิรบกวนความม่วนซื่นเพราะว่าเฮาก็ตกลงกติกากันแล้วว่า
อ๋อ เออ เออเออเออ
เอ่อผู้ใดแชร์ก่อนผู้ใดอันนี้แล้วเฮาก็จังค่อย
ครับครับ ครับครับ
อ่าให้เขาเจ้าส่งหลักฐานมาเฮาเฮาก็สิเอาเวลาที่เขาเจ้าแชร์มันไผแชร์ก่อนผู้นั้นเฮาก็นับเริ่มต้นจากผู้นั้น
อืมเอาจังซี่ เอา อืมเอาจังซั่นเนาะ
บัดนี้ก็ประกาศผลทางเพจ
ครับ
อ่าประกาศผลทางเพจแล้วก็อ่าขอส่งที่อยู่ที่อยู่แล้วก็ส่ง
ครับ อืม
แนวหมู่นั้นไปให้เจ้าถ่ายรูปแล้วก็ส่งกลับมาให้อ่า
ครับครับ ครับ แสดงว่าตอนนี้คือบ่ทันได้จะให้ผู้ใดเนาะ
แม่นครับ
เอามาลองเบิ่งซั่น เอามาลองเมืองเนื้อ
ครับมื้ออื่นมื้ออื่นเช็คครับเพราะว่า
ครับผม
ในในรูปแบบ
เอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
การการแจก
สำหรับอัน
อันนั้นสิมาแจกมันถึงความม่วนซื่นมันก็สิ
มันมันสิขัดขัดอรรถรส
มันสิขาด
แม่นครับ
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อมื้ออื่น
ก็ว่าแบบมีดผู้ใดก็มีด
นะครับเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิจังสิอันนี้แจกให้นะครับ
เด็กน้อยเอามีดอยู่
นะครับตอนนี้ก็คือเฮา
นั่งเบิ่งซะก่อน
นั่งเบิ่งซะก่อน
นั่งเบิ่ง
อันนี้นางเบิ่งจับเฮียนนะ
รอรอมีดครับ
ครับเดี๋ยวมื้ออื่นหัวหน้าหนึ่งเพิ่นจังสิจับจับเอ่อให้พี่น้องทั้งทั้งแฟนเพจ
ครับให้ให้แอดมินเขาเช็คเบิ่งครับ
นะครับ อ่าสำหรับผู้ซื้อผู้ซื้อบัตร
บ่ยากดอกผู้ใดส่งมากะเฮาก็เบิ่งว่า
อ๋อ
เพิ่นส่งมาผู้ใดเฮ็ดก่อนก็
ครับครับ ครับ
รางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ไป
อ่า
ครับง่ายๆ
บ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าสิเป็นทอง
รางวัลที่หนึ่งนี่คือ
นะครับ รางวัลที่หนึ่งคือเลขหกตัวเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งสิเป็นเลขหกตัวเด้อ
นี่แล้วนี่นี่แล้ว
<laughs> ให้กวนแหน่บ่ได้กวนแต่โดนแม่ลูกพี่
มันบ่แม่นพอเซาเล่นแล้วบ่
โอ้เศร้าแล้วบ่เอากินซีนครับพี่น้องครับนั่นต่อไปเฮาสิเป็นการช่วยซีน
จักหน่อยพอสิเลือดเต็มปากคือจั่งบ่มีเลือดก็สิว่า
ครับ กัดถุงดูดที่กัดถุงดูดที่ลูกพี่อืม
ใช่ล่ะผู้ไปเอา
จังว่ามาเลิกแล้วหัวหน้าหนึ่งเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจซื้อซีนมาให้ทีมงานเฮาซอยจุ
บ่ได้ซื้อครับมันเซ็นมา
เอาติเส้นมาติ
ครับ
อืม
โอ้ยเนาะเว้าบาปหัวหน้าเลยเนาะ
กินแล้วนี่ก็สิตก
เจ็ดมา
เว้าเล่นหรือเว้าเล่นนี่
บ่อีหลี
โอ้ย
เบ้าเล่นเบ้าอีหลี
กินแล้วนี่ก็สิเบิ่งเด้อผู้ใดมานั่งกินนำก็สิหาค่าตั๋วไปจ่ายบัด
โอ้ยไปจังซั่น
อืม
อืม
ใครเนี่ยอยู่บ่มีค่าตัวนำหมู่
ป๊าดโธ่ตับจังได๋มาโพดแท้พ่อตับแหม
แล้วพิเศษตับเด้
ปื๊ดพิเศษตับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกับมีพิเศษอันนี้
โอ้
อันนี้ก็พิเศษตับคือกัน
โอ
เบิด
ปก้
โธ่
ซ้ำนี่ล่ะ
ปกปกติขีดหนึงนี่เพิ่นสิให้ตับก้อนหนึงบ่ล่ะ
โอ้อันนี้สองขีด
อันอันนี้สั่งสั่งสองขีดแต่ว่าพิเศษตับเพิ่นก็เลยให้ตับสามก้อน
ป๊าดตับแม่พี่น้องเอ้ยมาเป็นตาโพดแท้พุ่นน่ะ
อันนี้ว่าโอ้มีกระเมียนตินี่
แม่นๆๆครับตับบ่แม่นเลือดเด้อนั่น
เอาติ
จะว่าเห็นเป็นเลือดก้อนเลือดไก่ติ
ว่ามันเลือดไก่ว่าแม่นตัวนี้
ครับ
โอ้ยเดึกๆจังซี่มันต้อง
ใช่ล่ะอาจารย์นักดนตรีเฮาไปละไปแล้ว
ลวกจิ้มซะแล้วเอ้าอาจารย์คือไปแล้ว
เอาบ่มาจุติ
ผมเอิ้นอยู่เด้เลาสิไปนั่นเลาสิไปอุดรแล้ววะ
อืม
เลาสิกลับอุดรพะนะ
มันบ่ไกลติ
กะส่ำอุดรมานี่ล่ะส่ำกัน
แปดสิบกิโล
บ่น่าถามเลยนะ
อืม
เอาซอยกันเด้อ
สองคนอยู่เดะ
ซอยกันซอยกันเออสองคน
ตอนนี้สมองบ่แล่นแล้ว
ซอยกันแก้ให้ข้อยนะ
ตั้งแต่บ่ายเอ้ยตั้งแต่เที่ยงอะ
เออ
คือว่าสิไปพาแก้มออกวะ
เอานางเบิ่งแล้วกับเมียบ้านมันนี่ไปหัวหน้าออม
เอาเอาผู้ใดไปเอามีด
ไผนี่บ่ก็ว่าสิไปเอาออกกันล่ะเนี่ย
ไม่หยังไม่หยัง
มันขอรออยู่นี่เขาเจ้าว่าอมบักนาวเลยสิไปเอาบักนาวออกจากแก้ม
กวนหมู่ดีดีจักหน่อยเขาก็เอาออกให้ดอก
มันจะเป็น
บ่
ขี้งัว
เอาไปแน่ซั่น
มันดำๆนิดนึง
ขี้งัวครับ
อันนี้บี
ขี้
ขี้งัวก็ยังว่า
อ๋อ อันนี้บี
ขี้แหมกู
อืม
ขี้มันขี้อ่อน
อ่ะอันนี้เลือดครับ
อืมอันนี้บีอันนี้บีอันนี้เพี้ยเออ
อันนั้นพริกผงครับนั่น
อันนี้บัก
อันนั้นข้าวคั่ว
เออ
ครับ
โอ้ยข้าวคั่วข้าวคั่วยังมันคือในง่าแท้
อ่อนมันเหรอ
จังวะ
ใส่ครับใส่ให้มันได้อะไร
นั่นมันห้ำดิ
อืม
โอ้ย
ขมขมอะ
ผักหอมเนาะสะระแหน่เนาะเข้าไปบัดนี้
แม่นครับ
มันเขาเราไปทำอยู่แบบแป๊บหนึ่งเขาเรา
โอ้ย แต่ว่าคันแนวนี้เราต้องซอยแล้วลวกจิ้มนี่แซ่บขนาดเลยโอ้
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มโอ
ลวกจิ้มแซ่บนะครับ <laughs> ข้อบคุณครับขอบคุณครับจับมือนะครับผมแน่นอนครับผมไปนำกันเฮาเนาะ
ย
เป็นหยังเป็นหยังคือเป็นคนลามกจกแจกแนว
ไปลวก
บ่แม่น
นี้
ไปสูบบ่ลวกกับเป็ด
เออ
โอ้ยเนาะ
เจ้าเป็นคนลามกจกขี้เหี้ยได้เจ้านี่เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าลวกบ่ถือหมองเจ้าถือตีนเขาได้เอา
โอ้ตายห่าเลยคือเป็นจังซั่น
ลองลองไปเทลวกเบิ่งตี้
เฮียนหลังบางทีปุ้ยมีดติเดี๋ยวนี้
โอ้
อืม
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
ไปน้ำหามีดก่อนพะนะ
ลวกจิ้ม
เบิ่งนี่ขี่มอไซค์นำหามีด
อุ้ย
ปาดโธ่
ขี่มอเตอร์ไซค์น้ำหามีดก่อนพะนะ
มอไซค์หยังมันคือตะกะแตนแมงมาแท้ <laughs> อันนี้บ่ถ่ายลงเฟซดีๆนะหัวหน้าโอ
อันนี้ร้านผ้ามังกรเกลือกินออกหลอก
้ โอ้ตาย
สั้นนี่ละ
แต่ว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบัดมีปิกอัพนำก้นน่ะนะคันขี้คร้านขี่ก็โยกขึ้นปิกอัพบ่นี่แหม
มันต้องแยกสละ
อ๋อเออรถเบนซ์นี่ขี่อันเอาไว้จอดซื่อๆเนาะรถเบนซ์นี่เนาะ
สามปีกี่เทื่อ
ผมมีเงินเติมน้ำมันด้วย
โอ้บ่เป็นหยังคือว่ารถเบนซ์ติดแก๊สอยู่ซั่น <laughs> บ่
ไปนั่นได้มีด
เออเอาเอามาจักหน่อยซอยจุเท่านั้นตัว
สงสัยสงสัยลูกน้องเราไปหามีดแต่ว่าไปพ้อเหล้าขาว
แม่นบ่
เลยบ่มาง่าย
เราไปเฮ็ดแจ่วเราไปเฮ็ดแจ่วเราไปก้อยแจ่วโอ้ยเว้าบาปเรา
อันนั้นรวมเป็นลูกน้องจัดตาย
บ่
เออแต่พ่อเราขาวเอื้อจัดตายละ
นะครับโซเลกันหลังจากเลิกไลฟ์สดนะครับพี่น้องฝาก อี พี ที่เจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าอีกจักหน่อยเร็วๆนี้นะครับ อี พี เจ็ด
มื้อเช้านี่ล่ะ
นะครับอีมื้อนี้เด้
มื้อเช้า
อี พี เจ็ดเจ้าตัดไว้ดอกนั่น
อยู่นี่กักตัวมาทุกคนสิบสี่มือ
เออ
ตัดอ้อย
ตัดไว้เด้เอาผู้ใดว่างเฮาบ่มีงานไลฟ์สดก็ไปตัดไว้ซอยพญาใต้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
รักโตบ่
พ่อเอาเอารถตัดบ่เอาคนตัด
เครื่องพ่น
ทั้งคนทั้งรถเดี๋ยวนี้ลงอะไรจักอัน
เอามีดตัดตัวนี้
โอ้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 
คนมาตัดอ้อย
เอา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 สรุปแล้วแตกข้อกันแล้วแม่นบ่เนี่ยแตกข้อกันแล้วบ่มาทางข่อยแต่กันแตกมาทางข่อย
คือจังนั่งนำกันว่าคั่น
มาทางข่อยมาทาง มาทางข่อยเฮามาลุ่มเฮามาลุ่มผู้เดียวหั่น
มันได้พอดี
เออ
เออ
นะ
ลุ่มลุ่มผู้เดียวลุ่มผู้เดียว
โอเคโอเคโอเคบ่ว่ากันบ่ว่ากัน
ปาดหน้าเจ้าเขากล้องคือคือเป็นจังซี่วะ
น่ะเป็นหยังอะ
นั่นเจ้าเบิ่งดูเอา
เป็นหยัง
นั่นเจ้าเบิ่งให้ข่อยดูโอ
อ้่า
หน้าแม่ใสติ่งหลิงเลยวะ
จมูกใครอะ
บ่แล้วคนนี่ล่ะใสติ่งหลิงเลยวะอืมบ่มีคุณเลยว่ามันน้ำสางเลย
ธรรมดาแล้วเนาะ
เราปล่อยน้ำดู
ธรรมดาธรรมดา โอ
โอ้ย้ บ่แม่น
อันนี้อันนี้คุยกันเอาเด้อสองคนเด้อคุยกันเอาเด้อ
ขายขาย
โอ้ค่ะ
เราเหี่ยวดูกินเหล้าหลายเหี่ยวดู
โอ้ขายน้ำดู
บ่บ่ได้กินแล้วแต่ว่าก็พอพอได้ขายอยู่
เออพอได้ขายน้ำอ้อยอ่ะ
เออ
หาเด็กด่า
เนี่ยคือว่าบวชนะ
ฮะ
คือว่าบวช
บูดต้นน้ำอ้อยข้ามคืน
น้ำ น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอ้อยอิหยังคือได้ยินว่าพันหาพันหาขวดละพันหาบ่น้ำอ้อยนะ
น้ำอ้อยประมาณซ้ำนั่นล่ะขวดละพันห้าค่าห้องอีกสี่ร้อยว่าซั่นได้ยินว่าเพราะว่าคั้นคั้นในห้องเด้น้ำอ้อยต้องคั้นในห้องอืม
โอ้ โอ้
คั้นคั้นนอกห้องบ่ได้อากาศมันโล่งนะครับ
ต้องต้องไป
เนาะอันนี้มันเลอะพิเศษ
ต้อง พิเศษเนาะ
ระบบนี้คั้นใส่นม
อืมโอ้น้ำนมเนี่ย
นมคนนี่
นม อันนี้จะเว้าเองเด้อเออจะเว้าเองนะ
ลบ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 
บ่ขอลบบ่ขอบ่ลบ
ตัดตัดตัดออกไปนะ
บ่บ่มีตัด
ตัดให้นะ
อันนี้อย่า
เออพลาดคือพลาดข่อยเอาไปเลย
อย่าสิว่าน้องนุ่งอย่าสิว่าอ้ายชายขายเด้อครับเด้อผมบ่ได้เว้าหยังเด้อเพิ่
เออเออ บ่ได้เว้าหยัง
บ่ส่งส่ง
นเว้าเองเด้อ
ส่งมาดีให้เนาะ
บ่ได้เว้าหยัง
ครับ
บ่ได้ขายแต่ว่าเห็นอีหลี
ไปนำกัน
ไปนำกัน
โอ้ย
อันนี้พันห้าอันนี้เออได้ยินว่าพันแปดได้บุเนี่ย
อย่าว่า
นั่น
เอา
ใหญ่เด้
ใหญ่ๆ
ผู้ใหญ่
รุ่นใหญ่ฮิปปี้เบด
ผู้ใหญ่ปัญหาเขาบ่เอาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะมาแล้วบ่
เว้าบาป
เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พันแปดจังได๋ผมบ่เคยไปเทื่อ
เต้โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวว่าสองพันพุ่นเด้อ
โอ้โทษปาดปาดปาดแค่อยู่ข่อยต่อได้มื้อนั้นเจ็ดร้อยวะ
โอ้ย
เดี๋ยวก็เลยลูกให้แม่ขายหมากก่อนแล้ววะ
พอเรื่องยังกันเนี่ย
เออเว้าเรื่องค่ายหมากอืม
โอ้
เอาอวยมาเบิ่งทั้งซอยจูพี่พ่อใหญ่ตายกำลังซอยตับ
บุ้ย
อาหารสิงโต
บุ้ย มีการบอกว่า
เออโถ่
วางนี่เด้อ
ปาด
วางนี่
แม่ลำเผาเราคือว่าให้ว่างพุ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อ่านับได้แตกพี่น้อง ซอยจูย่ำเด้อ นะครับ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
เอิ้นครูเอมากินน้ำในเด้อครูเอไปไสแล้วเนาะ
ไว้ใจได้อันจริงก็อันจริงก็ผมนี่คือตับบ่เสีย
เออโถ่ เออเอานี่ละใส่นี่เลยครับ ใส่ล่ะหัวหน้าหนึ่งก็จังขี่มอไซค์ไปนำ ได้มีดมาแล้วหัวหน้าหนึ่ง โอ้ยแจวไหมใส่ละพ่ออ้วนหลงเหลงข่อย แต่เก่าเรามากๆเลยพ่ออ้วน
โอ้ยนางจ้องกันมาทุกคน แม่นางจ้อง
จ้องซื้อๆแค่ยกคืนน้ำลายพร้อมนั่น
จานถุงถุงกอไฟกอไฟ
ลวกบ่ สิลวกให้ลวกบ่
ลวกลวกลวก
เออเดี๋ยวเราก็สิลวกให้ซะนะ
บ่ลวกแล้วปิ้งปิ้งแล้วปิ้งปิ้ง
เดี๋ยว ปิ้งบ่ ปิ้งว่ามีเล็กอย่างอีกแล้ว
เอาลวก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 
เอาลวกลวกลวกซะเอาเอาสักอย่างเอาสักอย่าง
ลวกลวก
อ่าลวกพันห้าเอ่อคันบ่ลวกก็พันแปดเออ
เอาลวกกินซื่อๆบ่เอาข้างห้องเลย
ลวก
โอเคโอเค
ลวกอิหยังคือแพงเลย
ผมไม่เอาไว้กับของเนาะ
โอ้
มันเนื้อสิงโตบ่
เอาแม่นลวกคือเราน่ะควบคือเรามันจะควบคือสัวๆเลยอาจารย์ลอยนะ
ป๊าดนี่จังซี่ล่ะครับพี่น้องครับคันมาหากันก็ว่าแต่กันซัวนะครับความคิดความอ่านน่ะคือว่าเอ้า
ยามนั้นก็คือจังไปนำกันนี่
ก็อย่าปากตัวนั้น
จังว่าเถอะข่อยร้องเพลง
ตะกี้ตะกี้ไปนำกันตลอดเด้
แม่น
ข่อยร้องเพลงว่าซั่นข่อยอุตส่าห์แนมหาว่ามันสิขึ้นไปต่อยนำข่อย
โอ
เออ้
ยคันเว้าพัดว่าให้ค่อยขึ้นตาทาขึ้นไปเพียงนั้นเด้อพัดว่า
ยืนขาแข็งกระเดอยู่ข่อยคิดอยู่ข่อยว่าร้องเพลงช้าจบสิขึ้นมาหาข่อย
ฮะอีหยังก็แข็งกี่เด้
ขา
ขาแข็ง
โอ้ขาแข็งเนาะเออโอเคผ่านไปครับพี่น้องขาแข็งนะครับเด้อ
เพราะว่าเจ้า
เอาเอาจำรถไหมจำรถจำให้พี่น้องเบิ่งนำนะ อย่างง่วงบ่ได้ก็สิจำบ่ได้จำรถให้พี่น้องเบิ่งนำตัว
ยังงอกมาเด้อคนที่จำบ่ได้ยังงอกมาอยู่
ไปกูเอไปไหนอ่ะ
ไปโต้ลูก
อย่าไปเขินแม่
ตัวลุงที่ไหนอ่ะ
ไม่ครูต้องกดอะไรไหมอ่ะ
อืมพี่น้องเอ้ยตัวนี้ยังคักบัดนี้
นี่เด้อตัวนี้ กิโลหนึ่งตัวต่อกัน
เอาเพราะฉะนั้นแล้วตอนกินก็สิบ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องจากอายว่าซั่นแม่ลำเภาว่าขออนุญาต
อายอยากอายอยากอายยังงอกมาเด้อ
จานร้อยสิไปดังไฟสิลวกให้พระเอกเขมเพิ่นเพิ่นบ่กินเนื้อดิบ
พระเอกพระเอกเขมร
นะครับ พระเอกก็แม่
โอ้ยเอาล่อเรือออกเงืดอะไรเงืดอีหลี
เออเอาสิเดี๋ยวข่อยดังไฟลวกให้เจ้าเนาะ
เริ่มจักหน่อยจักหน่อยสิได้ลงจากรถอันรถแห่
เออ เอาเอา
มาเป็นตลกเต็มตัวเลย
แน่พอดีเลยข่อยโตงานเลยบัดนี้ เอาเอาล่าคลิปไปนะไปแล้วพอละโอเคขอบคุณครับ
ยังบ่ทันได้เว้า
ไอ้ภูมิ ข่อยหายใจบ่ทันเจ้าอีหลีว่ะ
อะไรสินะครับพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนเออคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าพี่น้องฮักแพงแบกปันคือเก่าสายเลือดศิลปินศิลปะเฮาไปไสมาไสก็ต้องของกับบ่ของบ่กล้าไปหากันคือเก่านะครับไปปุ่นกินปลามาปีกินข้าวไปพี่พ่อผู้เฒ่ามาพี่พ่อซอยจุ
เพิ่นว่าสี่ตัวครับ
ว่าจังไดครับผม
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
อ๋อ อืม
ไปพุ่นจุดเหล้ามาพี่เผาโรงเรียนครับผม
ป๊าดโธ่
คือวางซั่น
ส่ง
ทางละเพิ่นพาวะ
โอ
พวก
้
พวกนี้ต้องส่งลงภาคใต้อย่างเดียวเลย
ไปปุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปปุ่นจูดเรามาพี่เผาเฮือน
เออแม่นต้องส่งลงภาคใต้อย่าง
อืม อืมเอาสนาเดี๋ยวขออนุญาตไปดังไฟก่อนพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับแม่ลำเภาจานตาย
ขอบคุณจานร้อยเป็น
พระเอกเขมแล้วกับพระเอกโจนะครับผมพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อฝากติดตามคือเก่าคือเดิมจะถิ่มจะปะ
สวัสดีครับพี่น้องคร
ครัับไปเลยให้ควายลงก่อนห่วยเว้ยเนาะ
บ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ช่างเลยเนาะ